สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บรรยากาศที่หน้าบ้านปู่ของย่าภา ฝนตกเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตกผ่านไปแล้ว เดี๋ยวก็สิตกอีกเบิ่งท้องฟ้าโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เดี๋ยวมาดูย่าพาทำอะไรเนาะ หลังจากมาวัดมาแต่วัดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ย่าพาไปวัดมาเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังเฮือน โอ้เฮ็ดอีหยังเนาะบัดนี้ย่าเฮ็ดอีหยังเนาะมื้อนี้
สองตอก
ซ่อมตอกโอ้ ซ่อมตอกติบเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พุ่นน่ะตอก บ่ไปไสบ่มื้อนี้ บ่ ฝนก็ตกแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ บ่ เอาท่านนี่ นั่นอยู่เพราะท่านจะตำเบิด
บ่ได้ไปดอกอีพ่อเอ้ยเล่าว่านของเก่าเราก็ยังบ่ทันได้ตำเบิดอยู่ เออ
ตำเบิดซะก่อน
เออ
ปื้อก็จะมันไม่หลายตัวเตยก็จะมันงาม
อืม
ปื้อ
อืม
มันมีผู้เฮ็ดเนาะ ปื้อก็ตำพันเบิดอยู่เผาถิ่มพร้อม
อืม
นั่นเบิดหลาย
<laughs> เพราะว่าหยังเพราะว่ามันขึ้นล่า
มันหลายหลายเออ
มันขึ้นล่าได้แม่มันก็ไปตะตำเนาะเอามาออยไฟแม่ เออ
ให้ได้อย่างดี
อ๋อนี่บ่แม่
เออ
โอ้ตอก
บ่เห็น
ตอกไม้ลายอย่างดีเด้อพ่อแม่น้อง เนี่ย
เจ้าก็อยู่เจ๊หลายหาใช้กับ
อ๋อเจ้าค้นหามันเจ้าเจอบ่บัดนี้แม่ จะไปเจอไสล่ะ
เจอที่ทำ
บ่ไม่ทำ
งานไงหลาย
อ๋อ
ที่ทำนี่
อ๋อเฮือน <laughs> เฮือนหลังใหญ่หลายสัญญาผ้าว่า
เออ
ก็เลยอยู่ในถ้ำพุ่นว่าซั่นเอาไปเชื่องไว้อยู่ในถ้ำพุ่น ยังดีเนาะบ่ขึ้นลาเนาะแม่เนาะ ถือว่าโอเคอยู่เด้นี่ตอก
ไม่คนตาก็จะเก็บเนาะ
เออ
อันนี้พ้นถือก็จะมันดอก
เบิ่งพ่อแม่พี่น้องมันน่ะตอกเพิ่นเออ
ดอก
ตอกไม้ไล่ย่างดีว่าสัญญาผ้าว่ะเออเพิ่นไปเห็นอยู่ในถ้ำว่าซั่น เพิ่นมาเฮือนเพิ่นหลังใหญ่ว่าซั่นเอาไปหลายๆหม่องเนาะตอกติ๊บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่นะคะ วันนี้ย่าพาก็ ดูตอก เบิ่งตอกพ่อแม่พี่น้อง กำลังทำความสะอาดตอกเพิ่น
คือว่าเขาเจ้าเรื่องนี้
ไผสิลำ
แล้วก็ อีหล่ะเนี่ย หนูโทรมาหนูไป
บ่
เขามีล่ำนะ
อ๋อ น้องแหม่มบอกว่าบ่าวนุโทรมา มีล่ำบ่ติ อ๋อ เจ้าสิไปบ่ข่อยจะพาไป
บ่จัก
เอา
จักไผสีลำ
บ่ บ่อ๋อ
มันบ่ได้โทรมาบอกมึงบ่เหรอ
อ๋อบ่ได้โทรมาบอกลูกเด้ ลูกก็ว่าสิเตรียมห่อข้าวต้ม เอามากล้วยมาเมื่อวานเลยมากล้วยอันดำๆมันแหละแม่เปลือกดำๆนะก็เลยว่าสิเฮ็ดห่อข้าวต้มไปสู่เพิ่นกินว่าซั่น เออเพิ่นละเอาถั่วดำให้พร้อมถั่วดำอยู่ในตู้เย็นนั่นในครัวกลางนั่นล่ะเพิ่นต้มไว้อะนะบัดนี้เพิ่นก็เลยให้ลูกเอามาใส่น้ำข้าวต้มนำ เออ ลูกก็เลยสิเตรียมห่อข้าวต้มข้าวตอกซะก่อนน่ะนะ ลุงพลป้าแตนก็ยังบ่ได้มาแต่งานขาวดำก็ได้เออ มื้อนี้ล่ะเพิ่นสิเผานั่นน่ะเออ ลุงพลค่ะลุงพลป้าแตนไปนะไปร่วมงานเพิ่นน่ะนะเออ อยู่สุรินทร์เพิ่นน่ะ ก็เลยคิดว่าพลาน คิดว่าพลละ
ข้าวต้มได้หรือบ่
ฮะอ๋อ ต้องห่อข้าวต้มก็ย่างแล้ว เออ ลูกแล้วว่าเออเตรียมอุปกรณ์ซะก่อนนี่เออซื้อหั่นซื้อนี่ซื้อน้ำกะทิซื้อน้ำตาลเตรียมไว้ซะก่อนบ่ยากดอกตองก็ได้เออ คิดว่าไปเกาะเกาะมาแล้วก็เอา มาเฮ็ดแบบว่าให้มันยุบๆแน่แล้วก็ห่อเลยนะ ห่อไป กะว่าพุ่นละลุงพลป้าแตนมาพุ่นละเออ ข้าวต้มก็จงสิสุกอยู่บ่เออ ไปก็สิไปช่วงบ่ายๆพุ่นละเออ
สะอาด
ก็ประมาณนี้นะคะ คุณ FC เพราะว่ามีคนมาซื้อขวดเนาะมารับซื้อขวด มารับซื้อของเก่าพ่อแม่พี่น้อง ก็จะเป็นลังนะคะลังแล้วก็ขวดน้ำเนาะ ซื้อของเก่าเป็นขวดนะคะ แล้วก็เป็นลัง
คนนะจ๊ะนั่งเดี๋ยวออกโทรทัศน์ช่อง
ออกจากบ้านปลูกของยาพา บ้านจะได้เป็นแปลนเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นมาซื้อขวดหลากหลายอย่าง ปู่ก็นั่งดูอยู่นะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณ FC เจอกันคลิปหน้านะคะ บรรยากาศ ครึมๆ ฝนป้อแปะป้อแปะอยู่นะคะคุณ FC วันนี้ป้าออนก็คงจะไปรอบบ่ายๆนะคะ ไปนาลุงพลที่จำปาดง ก็กะกะดูว่าลุงพลป้าแตน ใกล้จะมาถึงโน่นแหละค่ะคุณ FC ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ